ฉันคิดฉันจึงมีอยู่ Je pense donc je suis ไปรู้จักแนวคิดทางปรัชญาของเรอเน เดการ์ตกันค่ะ ไม่รู้นะว่ามีคนเคยสงสัยไหมว่าจริง ๆ แล้วเรามีตัวตนอยู่บนโลกนี้หรือเปล่า แต่พุทธเป็นคนหนึ่งที่เคยตั้งคำถามนะขอเล่าเรื่องตัวเองนิดนึงว่าทำไมถึงสนใจ quote นี้ คือจำได้เลยว่าตอนนั้นไม่แน่ใจว่าประมาณม หก หรือปีหนึ่งนะ ตอนนั้นเดินไปงานหนังสือเว้ย แล้วปรากฏว่าไอ้ทางที่เดินไปอ่ะมันแบบอากาศร้อนแล้วก็แบบเหมือนไม่มีคนเยอะ ก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่ามีความคิดอะไรผุดเข้ามาในหัว อยู่ดีก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่า เออ พุทธจริง ๆ แล้วอ่ะ เรามีตัวตนจริง ๆ อยู่ในโลกนี้หรือเปล่า แบบโคตรเป็นคำถามปรัชญาเลยแล้วไม่คิดว่ามันจะโผล่มาในหัวได้ แล้วคือตอนนั้นอ่ะ ก็เหมือนเดินเดินคิดไปอยู่เรื่อยๆสักพัก แล้วก็มีความคิดว่า เออ ฉันไม่รู้ว่าฉันมีอยู่หรือเปล่า แต่ตอนเนี้ยฉันคิดอยู่ แต่ว่ามันก็จบแค่นั้น ปรากฏว่าตอนที่มาเรียนที่คณะอักษรจุฬา มันโคตรตอบคำถามปมในใจตรงนี้เราได้เลยเว้ย ซึ่งเนี่ยส่วนตัวชอบหลักคิดนี้มาก เพราะว่ามันเป็นการเกิดจากการตั้งสมมติฐานแบบการสังเกตการณ์และแบบการคิดอะมันเกิดจากสิ่งที่เรียกว่า douter นะคะ ก็คือการตั้งข้อสงสัยอะเพราะว่าจริงๆแล้วเดการ์ตเป็นนักวิทยาศาสตร์ นักปรัชญา แล้วก็นักคณิตศาสตร์นะคะ ดังนั้นน่ะธรรมชาติของคนเราเนี่ยมันคือการตั้งข้อสงสัยการคิด มันไม่ได้เกิดจากความเชื่อโดยที่แบบว่าไม่มีแบบต้นสายปลายเหตุ เมื่อก่อนอะในปรัชญาคลาสสิกอะเรามักจะคิดว่าการมีอยู่ตัวตนของเราเนี่ยมันขึ้นอยู่กับผัสสะทั้ง ห้า เช่นเอ่อการมองเห็น การได้ยิน การรับรส การสัมผัส หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าต้องเข้าใจก่อนนะว่าเดการ์ตเนี่ยตั้งสงสัยว่าเออไอสิ่งพวกนั้นอะมันมันเชื่อได้จริงเหรอ เช่นว่าเวลาที่เรามองไปที่ไกลๆสมมติว่าเรากำลังมองไปที่ Eiffel Tower เนี่ย มองในระยะไกลอะมันคือ มันก็จะเห็นว่าเป็นอันเล็กใช่ไหม แต่พอเราเดินเข้าไปใกล้เนี่ย มันก็ใหญ่ เวลาเราตั้งแก้วน้ำไว้ใช่ไหม แล้วถ้าสมมติว่า ถือปากกาไว้เนี่ย ก็เห็นเป็นรูปร่างอย่างนี้ใช่ปะแล้วถ้าเราเอาปากกาเนี่ยใส่ไปในแก้วน้ำอย่างเงี้ย มันก็จะมีความเหมือนภาพตัดซ้อนๆกันอย่างเงี้ย เออทุกคนพอจะนึกออกใช่ไหมสองบวกสองเท่ากับสี่ใช่ไหมอ่ะ อันนี้ตามหลักคณิตศาสตร์ก็ถูกใช่ไหมคะ แต่ว่าเราจะรู้ได้ไงว่าสองบวกสองมันสี่จริง อาจจะมีสิ่งเรียกว่า malin génie หรือว่าไอ้ genius เอ่อ devil เนี่ยกำลังหลอกให้เราคิดหรือเปล่าว่าสองบวกสองเท่ากับสี่ จริงๆสองบวกสองก็อาจจะเท่ากับห้าก็ได้ who knows นะคะ ในเมื่อเราเชื่อผัสสะทั้งห้าไม่ได้ของเรา แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ ในเมื่อเรามีตัวตนจริงหรือเปล่า หรือว่าเราฝันอยู่นะคะ แต่เดการ์ตจะบอกว่าไม่ไม่ไม่คือฉันไม่รู้ว่าฉันเชื่อได้หรือเปล่านะ สิ่งพวกนี้มันมันอาจจะเป็นสิ่งที่เป็น illusion ก็ได้นะคะ เป็นแบบว่าภาพ illusion ภาพลวงตาอะไรก็ตาม หรือจริงๆแล้ว devil อาจเอ่อกำลังควบคุม manipulate เราอยู่ก็ได้ แต่ความคิดที่ว่าเรากำลังสงสัยเนี่ย แค่สงสัยอ่ะ ก็เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่าเราเนี่ยกำลังคิดอยู่ และการที่เราคิดเนี่ย มันหมายความว่าเรามีอยู่ แน่นอนว่าเราไม่ต้องสงสัยแล้วว่าเรากำลังคิดอยู่หรือเปล่า เพราะว่าเรากำลังคิดอยู่ถูกไหมแน่นอนสิเรากำลังคิดอยู่ เราจะมาสงสัยว่าเรากำลังคิดอยู่ได้ยังไงถูกไหม quote ที่ recap ความนี้ที่สุดก็คือ je pense donc je suis ça veut dire je pense donc j'existe นะคะ ก็คือฉันคิด ฉันจึงมีอยู่ มันมีคำหนึ่งที่บุชชอบในเรื่องนี้มากเลย มนุษย์เป็นสิ่งที่คิดนะคะหรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า thinking thing ในภาษาฝรั่งเศสก็คือ un être pensant ça veut dire un être qui pense เป็นสิ่งที่คิดอะเออนิดนึงเดการ์ตพูดไปว่าในเมื่อเราไม่สามารถ เอ่อเชื่อสิ่งภายนอกได้หรือ materialism อะไรพวกเนี้ยหรือ matter อะไรพวกเนี้ยดังนั้นสิ่งที่เราเชื่อได้ก็คือ l'esprit หรือว่า l'âme นะคะ ก็คือสิ่งที่เราคิด ร่างกายอะไรของเราเนี่ยอาจจะเชื่อถือไม่ได้ก็ได้หน้าตาจริงๆฉันอาจจะไม่ได้หน้าตาอย่างนี้ได้ ฉันอาจจะสวยกว่าหรือน่าเกลียดกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าสิ่งที่เราเชื่อได้ก็คือสิ่งที่ตัวตนของเราอะ l'identité มันก็คือ de penser นะคะ การคิดเนี่ยแหละ เป็นสิ่งที่ unique ของเรานะคะที่แบบ je pense donc je suis นะคะ เขาบอกว่า penser c'est exister นะคะ ก็คือการคิดเนี่ยก็คือการทำให้เรามีอยู่ แต่ก็ในปรัชญารุ่นหลังเนี่ยเขาก็มีข้อโต้เถียงนะคะ เพราะมันก็มีเขาเรียกว่าจุดบกพร่องหรือช่องโหว่หลายอย่างนะคะ คุณก็ไปหาอ่านเอาได้เช่า